ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go เอาละครับคุณผู้ชมครับผมในวันนี้ผมจะทำการมาฟาร์ม gem กับนูเปอร์นะครับผมไม่ใช่ฟาร์มหรอกเขาเรียกว่าสอนคนดูแล้วกัน หรือว่าคนดูสอนผมก็ไม่รู้อ่ะนูเปอร์สอนผมแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำการมาฟาร์ม gem นะครับผมใน 2024 ใน King Legacy นั่นเองนะครับป้าใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วย Let's go ไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับทุกคนเคยมีปัญหาเหมือนผมหรือเปล่าเนี่ยดูดิอัญมณีเหลือศูนย์น่ะนูเปอร์ โอ้ซวยว่ะน้อง
ใช่ <laughs> เอ็งไปทำอะไรหมดอ่ะ
โอ้สุ่มผลนั่นแหละแล้วก็ได้ของเกลือๆนู่นนี่นั่นน่ะมันน่าเบื่อมากเลยนะทุกวันนี้เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครมีปัญหาแบบผมเนี่ยแน่นอนครับผมวันนี้คลิปนี้เราทำการมาสอนฟาร์ม gem ใน 2024 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโอเคใครเนี่ยอยากจะดูแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่ใน King Legacy ลืมบอกเลยนูเปอร์หรือว่ากูบอกไปแล้ววะลืมไปแล้วด้วย
ไม่ได้บอกนะ
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยละกันนะจ๊ะจุ๊บๆ let's go โอเค อย่างแรกเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปที่ไหนนูเปอร์ก่อนไหนเอ่ย
เออไปเกาะกะโหลกก็ได้นะง่ายสุดๆก็ไปตีมังกรอ่ะอีนี่เอ็มนี่เอ็มนี่
โอเคอันนี้คือง่ายๆเลยคือเป็นโลก2นะนูเปอร์แล้วคือแบบว่าอันนี้คือเป็นการที่ได้
ใช่
gem เยอะที่สุดแล้วใช่ไหมง่ายๆนูเปอร์ถ้าทำอย่างเงี้ย
มันไวกว่ามันไวสุดละ
มันไวกว่าโอเคปะอย่างแรกมาเกาะกะโหลกใช่ไหมนูเปอร์
อ่า
นะหลังจากนั้นทำไงอ่ะ
แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยมาตีกับไอ้ตัวเนี้ย
โอเค อ๋อตัวโอ้โหแล้วก็สู้กับมังกรใช่ไหม
ใช่อันนี้ต้องตีให้ได้ออฟอ่ะ
โอ้นูเปอร์ทำไมมันโหดขึ้นอ่ะ
มันโหดเหรอวะ
โหด นูเปอร์แล้วมันจะกูจะ โอ้นูบไม่ช่วยผมอ่ะ
อ๋อ
โอ้เฮ้ยผลอะไรอ่ะ
มันกดโจไง
อ๋อชิบหายแล้วกูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยนูเปอร์
<laughs> กดโจ โคตรเบียวอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เจ้าของเกมแม่ง
อะไรเจ้าของเกมอะไรอ่ะนูเปอร์เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> เจ้าของเกมแม่ง
อะไรไม่เห็นเบียวเลย
อันนี้เองอยู่ไหนเนี่ย
ฉันก็อยากได้เหมือนกันเพื่อนตายเนี่ยแล้วอยู่ไหนเนี่ยเอากระโหลกข้างๆนี่เองโอเคเดี๋ยวเดินทางไปเพื่อนรอแป๊บหนึ่ง
โอเค
เอาละครับมาแล้ว คุณผู้ชมก็คือถ้าเกิดว่าใครในคลิปนี้ผมทำเพื่อที่จะว่าคนผู้เล่นใหม่นะครับผมแบบ 2024 เนี่ยที่ไม่ได้ King Legacy นะครับ ว่าฟาร์มยังไงประมาณนั้นเลย โอเค ฟาร์ม gem ยังไงในโลก2นะครับให้เร็วๆนะครับก็คือง่ายๆให้ทุกคนเนี่ยนะครับทำการฟาร์มใช่ไหมนูเปอร์ฟาร์มตรงนี้ตัวนี้เรื่อยๆ จน
ใช่เอาให้ได้ออฟอ่ะ
เหมือนแบบว่าได้ orb เรื่อยๆอ่ะคุณดู ฟาร์ม orb เก็บไว้อ่ะถูกปะแล้วก็ไปเสกมังกรชิวๆประมาณนั้นนะครับโอเคเฮ้ยนูเปอร์อะไร
ใช่ เอ็ง airline ก่อนเออนั่นแหละ
โอเค รับแล้วเฮ้ย เอามันเลยเอามันเลยน้องมาเดี๋ยวเราขอตีให้มัน drop สัก orb ก่อนไหมนูเปอร์สักลูกหนึ่งก่อน
สักลูกหนึ่งก็ได้ ด
ไม่
รอปยากอยู่มั้งเนี่ย
ยากมากเลยเพื่อนโอ้
ไม่ได้เลย
ยากเลยน้องแล้วมันเกิดแป๊บเดียวนะใช่ไหมไอตัวกระดูก
ใช่ใช่เอ๊ะเอ็งอยากเล่นผลอื่นไหม
อยาก ไหนอ่ะ
กดรับ
มีหรอ
trade กดรับ trade ก่อน
ไหนตรงไหนอ่ะ
กดเข้าไปตรงรูปแลกเปลี่ยนเห็นปะ
แลกเปลี่ยนโอเคน้องมาไหน
เออนั่นแหละ
เอาผลอะไรเหรอ อุ้ยผลอะไรอ่ะ
เป็นของเล่น
ของเล่นเหรออ๋ออยากเล่นของอยากเล่นของ
เฮ้ย
โอเคคนดูเดี๋ยวเราจะทำการมาใช้ผลอันเนี้ยทำการตีกระดูกแมนเลยแล้วกันมา
อย่าดิ วันนี้มันโหดไงมันเก่งนะ
กินเลยน้อง
มีไดโนเสาร์ด้วย
ทานเลยใช่เหรอ
เออแปลว่ามันเสกไดโนเสาร์มาขี่ได้นะลองดูดิ
ไหนขอลองดิโอ้โห
เฮ้ย stand
stand เอา stand ออกมา นี่ไงอุ้ย อุ้ย skill อะไรอ่ะ
เครื่องบินเป็นเครื่องบินอันนี้มันก็เฮ้ยจริงๆมันอันนี้อยู่มันต้องทำความเข้าใจมันนิดนึงอ่ะ
นี่ไงระเบิดอุ้ยเดี๋ยวไดโนเสาร์
นั่นแหละ
นี่อุ้ยน่ารักจัด มาดิ
โคตรเหมือนจิ้งเหลนเลยอ่ะ
กัดกัดกัด กัดกัดกัด
เอ้ยไม่ใช่ skill แต่มันมี skill เฮ้ย
กัด กัดกัด
ติดนี่ไง
ไอ้เหี้ยมันกัดกัดกัดมา เอ้ยทำไมมันตายยากอย่างวะดูเพื่อนช่วยดี มันแชร์ได้อยู่
เดี๋ยวใช้ skill ดิเอ็งไม่ใช่ skill อ่ะ
skill อะไรของมันมันมีด้วยเหรอ
มีไหมกด
อ๋อ
Z กดอะไรพวกเนี้ย
เออว่ะมันมีนี่หว่าทำไมกูไม่ใช้วะลืมไง
อ๋อ
<laughs> ลืมไงขอโทษได้ไหมล่ะโอเค
ไอ้กัดตั้งนานเฮ้ยมันไฟด้วยว่ะ
นี่ไง โอ้ เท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 เฮ้ยนูเปอร์อย่างเจ๋งอ่ะ อวกาศตกมามันจะตายยังวะไอ้เวนเอ้ย ตายยากจริงๆนะ ระเบิด นี่ไง
ไม่รู้อ่ะมันอึดมาจากไหนอ่ะ
ไป อุ้ยมัน drop ยากจังเหรอ
ได้ปะ เดี๋ยว drop ยากนะ
drop ยากมากเลยอ่ะคือคุณผู้ชมแต่ว่าเอาจริงอ่ะมัน AFK ได้ไหมนูเปอร์มัน AFK ไม่ได้เหรอ
AFK ได้ใครขยันหน่อยก็ตั้ง macro ตีเอาอ่ะ
ก็ macro นั่นแหละก็ macro ก็ถูกอยู่นะแต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันจะตั้งไงวะให้มันแบบ ไม่ตายอ่ะมอนก็เต็มอ่ะ
ตั้งใช้ skill ไงใช้ skill spam
เนาะ
พวกผลที่มัน spam spam อ่ะ
อ๋อมันแรงอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่อย่างผลแมกมาเลยอ่ะเอาสแปมไว้ไกลอ่ะ ไม่เห็นได้เลยวะ
เออว่ะมัน drop ยากจังวะนูเปอร์พอทำคลิปมัน drop ยากจังเลยอ่ะ
เน็ตดับหนังหมา
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอเพื่อผมฟาร์มก่อนให้มันได้สักลูกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ย อยากจะมาฟาร์มตามผมก็ทำคลิปนี้เลยแล้วกันไม่ใช่ทำตามคลิปนี้เลยป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับฟาร์มก่อนให้มันได้ของนะครับได้ orb มาเดี๋ยวเรา กดอัดใหม่
ไม่ได้เหรอ
โอเคคุณผู้ชมเหมือนผมจะได้หรือเปล่าวะ
มันเขียนว่า Dragon Orb อ่ะ
ก็ โอ้ไม่ใช่กูได้กระดูกแมนเว้ยนูเปอร์
เราได้เราได้
มัน drop ได้ไหมอ่ะมัน drop ให้เราได้ปะ
drop ไม่ได้แล้วเอ้ยแต่ trade ได้มาจะ trade ให้
โอเคไหน มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่านูเปอร์ไหนขอดูหน่อย
อ่ะ ก็ trade ไปละ
การ trade โอเค มันจะเป็นหน้าตาสีดำๆใช่นูเปอร์ที่เราเคยทำคือคุณผู้ชมคลิป
อันนั้นของออสอันนี้ของมังกร
โอเค
เฮ้ยเรือผีเกินนะ
อันของออสใช่ไหมนูเปอร์ลืมไปสีดำใช่ไหม อันนี้เป็นสีแดงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เสกมังกรอยู่ข้างบนป้านูเปอร์
ใช่ ใช่ข้างบนนั่นแหละแต่เรือผีเกินนะอ้น
โอเค เอาไปเจ็บพอดีเหรอ
<laughs> ยอมไหมล่ะ
เดี๋ยว เราตีนี่ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เรามาสอนวิธีฟาร์มไงสอนวิธีฟาร์มก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปตีเผื่อไม่เขาเรียกว่าเผื่อเนาะ
โอเค เออเอา
โอเคเชิญมาแล้วนูเปอร์มาเร็ว มังกรมาแล้วไอ้น้องมังกรมาเร็ว
ถ้ามีหลายๆอันมันสามารถเสกพร้อมกันได้10 กว่าตัวเลยนะ
นูเปอร์ อ้าวกูตาย
อ๋อ
โอ้ย speed ไล่ลาวเฉย เมื่อกี้แม่ง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยนูบโอ้ขับเรือไป
<laughs>
ชิบหายแล้วไม่ได้ save เว้ย
เออ
ลืม save ไปน้อง
จะตายแล้วเนี่ย เราอะ
ฮะ ใจเย็น
<laughs> ไม่ได้ฟาร์มไงไอดีหรอกตัวเองไม่ได้เล่น
โอ้กระจอกเหรอ
เฮ้ยมังกรหมุน
ก็ใช่กองมันหมุน speed ไล่ลาวไงนูเปอร์บอกแล้วเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยมังกรหมุน
โอเคเดี๋ยวขับเรือไปแป๊บหนึ่ง มานูเปอร์ลุย มาแล้วอุ้ยคิดถึงว่าเข้า KingLegacy คิดถึงวันเก่าๆนะคุณผู้ชมยังไงไม่รู้อะ
จะไปหาตาย มาละ
สมัยตอนที่เราแบบเล่นกันอะสนุกมาก นูบ พระเจ้าขอพอเหอะพอเลย
อะไรอ่ะ <laughs>
ผลของเล่นของเองอะพอเลย
เออมันโหดเนอะ
เปลี่ยน โอ
มันต้องเล่น้ไกลๆไง
เล่นไม่เป็นอะ เอาผลกาวิตี้เอามาทำไมวะเนี่ยมังกร มังกรนี่แหละสุดยอดแล้ว
มังกรโคโมโด
สุดยอด ของแจ้แล้วบอกเลยผลนี้
<laughs> รู้จักมังแจ
โคตรสุด ไปเลยน้องขับไปเลย ฟีนิกซ์บินไป โอเคก็วิธีการฟาร์มนะครับวิธีการฟาร์ม gem เนี่ยอัญมณีนี้มันจะได้ตัวละเท่าไหร่หนูเปิดประมาณเท่าไหร่
น่าจะตัวละห้านะ
ตัวละ5ใช่ไหมเท่ากับเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะแบบว่าฟาร์มออฟไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำการมาตีไอตัวนี้เนาะมังกรมันจะมีอันอื่นที่มันเยอะกว่านี้ไหม
ใช่
gem อะ
มีนะกับพวกเจ้าทะเลอะไรพวกเนี้ย
ตัวไหน แต่ว่าอันนั้นมันต้องรอเวลาด้วยเนาะอันนั้นก็คือสามารถไปสู้ได้นะครับคุณผู้ชมสู้ได้เพื่อที่จะเอารับ gem อะไรอย่างงี้นะครับเจ้าฮาเลก็จะเกิดทุกๆกี่ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงป่ะ หรือว่า 30 นาที
ใช่ได้1 ชั่วโมงหรือ30 นาทีวะ
จำไม่ได้เหมือนกันประมาณนี้แหละใช่เพราะผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะขอโทษด้วยที่ให้ข้อมูลผิดอะแต่ก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม
ลืมแล้วอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ โดนด่า
ถ้ามันเกิดก็แบบไปตีแล้วกันนะโอเค ประมาณนี้เลยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถเรื่อยๆเนาะเขาเรียกเรื่อยๆสามารถฟาร์ม
ถ้ามีก็ได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่คือถ้าเกิดว่าเราอะฟาร์มออฟมาเรื่อยๆก็ตีเรื่อยๆนะคุณผู้ชมก็จะได้แบบ ชิวๆนะครับในการโอ้ดูดิ
มังกรแม่งหมุนว่ะ
นูเปอร์กูบอกแล้ว speed ไล่ลาวไง <laughs> แม่งน่ารักจัดเลยว่ะ เกรียนมากเลยดิ มันกระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบมา
มันตียากว่ะ
ไป ทำไมมันตียากอ่ะ
เลือดมันเยอะจังวะ
เลือดเยอะมากเป็นล้านเลยนูบ
เลือดเป็นล้าน
นี่ใช้ผลเนี่ยแหละดีสุด แบบ burn มันโอ้
อ่ะ
ใช่ละ เดี๋ยว save เลยแล้วกันมาคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวไอ้นบ
ไอ้ มัน
อะไรอ่ะเฮ้ย
แอดมินแอดมิน
แอดมินเหรอแอดมินครับแบนครับเจอโปรแล้ว
แอดมินแอดมิน
แบนครับแอด คาตาคาจอชื่อตามนี้นะครับ โอเคแบนเลยครับผมไก่ตันหรือเปล่านะนุ๊บ
ไม่รู้อ่ะแต่มันมีเลขด้วยนะ
ชิคเก้นตื่นหรือเปล่าเนี่ย ชิคเก้นตื่น ชิคเก้นตื่นเอาแม่งเลย นูเปอร์เอาดิ โอ้โหดูมันสวนผมดิ กับตายคุณผู้ชม damage ผล แมกมามันก็แรงอยู่นะนูเปอร์
แรง
มัน burn ป่ะมัน burn ใช่ไหม
ใช่มัน burn เมื่อก่อนมันแรงสุดในเกมอะ
มัน แล้วผมก็โดน burn ไงโดนมังกร burn หน้า
โอ้
ซวยเลย อย่าบอกนะว่าเรือแม่งโดนไอ้นี่แดกไปแล้วอะนูเปอร์ เอ้าอะไรหายไปแล้ววะคิงอะไรไม่รู้หายไปแล้วอะคืออะไรอะ ขับไปเลยเฮ้ยเรือผียังเกิดอยู่ไหมนูเปอร์
ต้องดูไอ้เนี่ยอ่ะ
ดูเข็มทิศเหรอเอาชิบหายแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอ้ยเราไม่ได้ตีเรือผีเราตีมังกรนะวันนี้
เดี๋ยวนี้คนในเกมนี้ damage เยอะไง
ไหนวะ โอ้มีแต่พวก rookie โอ้ไม่ใช่ rookie เดี๋ยวกูนี่ rookie 4,000 โอ้โห นึกว่าจะเป็นแสนเป็นล้านนะคุณผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่มังกรอยู่เลย บินไปก็นานจังเลย นูเปอร์มันจะตายหรือยัง เรียบร้อยมันตายแล้วคุณผู้ชมครับดูดิ นูเปอร์ ได้มา5อัญมณี
ฮะ
ปะ
ใช่ได้ห้าไม่นี้
งั้นก็ประมาณนี้คุณผู้ชมในการฟาร์มนะแต่ว่าวันนี้เรามาทำให้คนดูดูเฉยๆนะครับ ฟาร์มได้5 เองอ่ะ
นู้นมังกรตัวอื่นด้วยดูดิ
เอาจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีคลิปอะไรจะลงนะแต่ผมแค่คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเว้ย อันนี้ปี 2024 แล้วคุณผู้ชมผมรักคนดูเหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวทำคลิปน่ารักน่ารักให้คนดูได้ดูกับนูเปอร์นะน้องนูเปอร์เนาะเกเรเกเร
คือน่ารักน่ารักคืออะไรวะ ไอ้แค่เธอมันน่าทำแล้ว
เฮ้ยนี่คืออะไรกาชาโอเคสุ่มผลกับพีโอดิต เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มอะไรละกันนะคุณผู้ชมมันใช้เงินเอ้ยใช้เงินก็ได้นูเปอร์
ใช่มันแต่ว่ามันได้แค่มันได้จำกัดไงไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ๋อนี่เจมโอฟ้า
ต้องซื้อกุญแจก่อน
โอฟ้า คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะคือ เฮ้ยกดไปแล้วโอ้โหได้ผลอย่างเกลือเลยนูเปอร์ Iron Key
เหนื่อยจริง
Gold Key โอ้ Gold Key ไม่ใช้เท่าไหร่เนี่ย35เลยเหรอ โหดมากโอเคคุณผู้ชม โอ้ my god ผมก็มีแค่นี้ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาเล่นกับนูเปอร์ประมาณนี้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับคุณผู้ชมก็อยากให้ผมอยากลงคลิปทุกวันนะถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์กันมาเห็นว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเล่น The อะไรวะ The Strongest ป่ะวะ
เอ้ยแมปต่อยกันนะ
The อะไรนะ The อะไรสักอย่างอะคนดูนั่นแหละ
The Strongest
เดี๋ยวเราก็อาจจะไปเล่นนะครับถ้าเกิดคนดูอยากดูจริงๆอะนะเอาล่ะคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ bye bye ครับคุณผู้ชม see you see you รักนะเจ้าอ้วนทุกคน